เป็นรัฐบาลเด็กไม่มีวุฒิภาวะ เกิดมาท่ามกลาง ระบบอำมาตย์ ท่านเชื่อไหมครับคนคนนี้ไม่เคยรู้จักว่าหิวเป็นยังไง ไม่รู้จักว่าพี่น้องประชาชนที่ยากจน เขาลำบากอย่างไร ไม่เคยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ไปเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยผมเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยในเวลาเดียวกัน ไม่เคยเห็นอภิสิทธิ์แม้แต่วันเดียว เพราะฉะนั้นขอพูดตรงนี้เลย แน่จริงให้ฟ้อง นายอภิสิทธิ์มีเจตนาหลีกเลี่ยงการเป็นพลทหารครับพี่น้อง รับราชการทหารลาเป็นร้อยวัน ทำไมถึงต้องลาร้อยวัน เพราะระหว่างนั้นตัวเองยังอยู่ประเทศอังกฤษครับลาย้อนหลังครับ ดอแรกครับดอเด็กดอที่สองดอด้านนะ มันด้านยังไงล่ะ ก็พี่น้องเสื้อแดงนับล้านคนเขามาไล่มันยุบสภามันบอกไม่ยุบครับพี่น้อง แล้วแถมมันนึกในใจว่าแล้วมึงจะทำอะไรกูกูด้านสยาม เป็นรัฐบาลที่ปล้นเข้ามา มีเสียงน้อย อาศัยอำมาตย์ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร สื่อมวลชนทุกแขนง เขาบอกกันทั่วมีพลเอกอย่างน้อย3 ราย ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ประคองให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ในกรมฐานราบที่1รักษาพระองค์ อย่างนี้มันได้ไหมครับพี่น้องปล้นเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เป็นรัฐบาลเดียวที่ไม่ต้องอภิปราย แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ความจริงไม่ต้องแถลงแล้วผมรู้ฮะ เพราะว่าทุกนโยบายลอกจากไทยรักไทยมาทั้งหมดครับพี่น้อง แล้วกูจะต้องไปอภิปรายทำไม แต่พอพี่น้องเสื้อแดงเขาบอกว่า ยังไม่อภิปราย แถลงนโยบายในรัฐสภาคุณเป็นรัฐบาลไม่ได้ ทำไมไล่ไม่ออกผมตอบได้คำเดียวมันด้านครับดอที่สามก็ดอด่าฮะ เป็นรัฐบาลเดียว ปกติเขาให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลหรือพูดกันง่ายๆว่าฝ่ายค้านด่ารัฐบาล เป็นพรรคเดียวในโลกที่เป็นรัฐบาลด่าฝ่ายค้านทุกวันครับในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ แล้วก็ด่าฝ่ายค้านทุกวันในทีวีทุกช่องครับยกเว้น People Channel มันเป็นรัฐบาลด่า โปรเด็กสุดท้ายน่าเกลียดครับ อย่างที่ผมบอกรัฐบาลอำมาตย์มันไม่กลัวการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นมันจะโกงกินคอร์รัปชันในทุกเรื่องทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุมชนพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทยเข้มแข็ง โกงหมดทุกอย่าง แล้วก็เอื้อให้ทหารไปคอร์รัปชัน บอลลูนนะฮะ ราคาจริงๆประมาณ30 ล้าน รัฐบาลนี้มันซื้อ300 ล้านครับพี่น้องมันโกง10 เท่าใช่ไหม ไอ้เครื่องโซลาร์เซลล์ 40,000 บาท มันซื้อ300,000ครับโกง5 เท่า อย่างนี้พี่น้องเสื้อแดงไม่ให้อภัยหรอกครับเขาไม่เรียกว่ามันกินหรือคอร์รัปชันเขาเรียกว่าไอ้รัฐบาลนี้มันแดกครับ ขออภัยที่พูดจาไม่สุภาพ แต่ไม่รู้จะใช้คำไหนดีเท่าคำนี้ฮะท่านจะนึกภาพออกทันที จะบอกว่ารับประทานมันก็สุภาพเกินไป มันแดกครับพี่น้อง แดกอย่างตะกาตะกาม แดกไม่เลือกหน้า ไม่แดกอยู่อย่างเดียวครับท่านทราบไหมครับอะไรเขาใหญ่เที่ยงครับพอยุทธมันแดกไปแล้ว ยุทธนะเขาใหญ่เที่ยงมันแดกไปก่อนแล้ว ก็ถึงเป็นที่มาครับพี่น้องชาวเสื้อแดงถึงมาชุมนุมขับไล่รัฐบาล ให้ยุบสภาเสียคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องทั้งหลายครับ สื่อมวลชนทั้งหลายครับ โปรดฟังผมให้ดี ผมจะเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง อย่างมีหลักการสากล หลักการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของคนในโลก มีอยู่4หลักครับ แก้ปัญหา โดยหลักของข้อเท็จจริงคือหลักการแรก สังคม รัฐบาล สื่อมวลชนต้องยอมรับว่า ความขัดแย้งในบ้านในเมือง4 ปีที่ผ่านมาคือการแย่งชิงอำนาจของคน2 กลุ่มครับพี่น้อง บ้างก็บอกว่าเป็นการแย่งชิงระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคไทยรักไทยใช่ไหมครับ บ้างก็บอกว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยครับ แต่ความเห็นของผม เป็นการแย่งชิงอำนาจ ระหว่างอำมาตย์และไพร่ครับ เพราะฉะนั้นทางแก้ง่ายนิดเดียวไม่ต้องเจรจาครับ คืนอำนาจในการปกครองประเทศ ให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้คือหลักการข้อที่หนึ่ง หลักการข้อที่สองซึ่งเป็นมาตรฐานสากล หลักของความยุติธรรม พี่น้องที่มารวมตัวกันอยู่นี่ มาเรียกร้องอะไรครับเรียกร้องมาตรฐานของความเป็นธรรมใช่ไหมครับ ใครทำผิดต้องถูกลงโทษ จตุพร ณัฐวุฒิ วีระ apiwan จะถูกจับขังคุกกูไม่ว่า แต่มึงต้องจับพระราชหลานเขยสนธิลิ้มจำลองและพันธมิตรติดคุกด้วย อันนี้คือความเป็นธรรมครับ ผมไม่กลัวที่จะติดคุกครับ ตูเต้นวีระพวกเราเสื้อแดงทุกคนไม่กลัวแม้กระทั่งความตายครับพี่น้อง